สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเกษตรกรทุกคนนะคะ วันนี้นะคะลูกอ๊อดอ่าฟาร์มกบนะคะ ก็จะพาพี่น้องนะคะ มาล้างบ่อทำความสะอาด แล้วก็เอาลูกอ๊อดนะคะ ได้ประมาณหกวันนะคะ เอาไปลงบ่อดินไว้นะคะ เนื่องจากว่า ไปดูลูกอ๊อด ลูกอ๊อดมีทั้งหมดคือสี่บ่อนะคะ แล้วก็ไปเห็นบ่อหนึ่งคือมันเริ่มที่จะตายแล้วนะคะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ก็กลัวว่ามันจะตายหมดนะคะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้วันสองวันนะคะ ก็คือฝนตกนะคะ ฝนตกแล้วก็มันตกไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนน้ำนะคะ มันก็มีปัจจัยหลายสาเหตุหลังจากนั้น หลังจากที่วันฝนตกมานะคะ ได้หนึ่งวันก็แดดก็ร้อนจัดนะคะ ลูกอ๊อดก็คงจะปรับสภาพไม่ทันนะคะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอาออกนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเราก็จะเอาออกประมาณสักแปดหรือเก้าวันนะคะ เราถึงจะเอาออกจากบ่ออนุบาลลูกอ๊อดนะคะ แล้วก็เอาไปลงบ่อดินนะคะ แต่ว่าครั้งนี้นะคะ ก็ถือว่าเอาออกเร็วนะคะ เพื่ออ่าจะไม่ให้มันตายหมดนะคะ ก็ถ้าตายหมดก็เสียดายนะคะ แล้วก็จะไม่ได้อะไรเลยนะคะ ก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องเอาลูกอ๊อดออกก่อนนะคะ พี่น้องเกษตรกรท่านไหนนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ นะคะ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ท่านจะไม่ได้พลาดนะคะ คลิปใหม่ๆนะคะ จากลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะ ที่ได้ลงคลิปไปเรื่อยๆนะคะ เกษตรกรท่านไหนนะคะ ที่มีข้อข้องใจนะคะ สอบถามได้นะคะ ที่คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ ลูกอ๊อดเองก็จะเข้าไปตอบแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ การเพาะลูกอ๊อดปีนี้ก็ยากนะคะ เนื่องจากว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ทั้งฝนทั้งพายุแล้วก็อากาศที่ร้อนจัดนะคะ ทำให้ลูกอ๊อดปรับสภาพไม่ทันนะคะ ทำให้เกิดการเสียหายเกิดการตายขึ้นมาได้นะคะ ก็สู้ๆแล้วกันนะคะทุกคน วันนี้ที่เอาออกก่อนเวลานี้ก็มีความเสี่ยง สูงนะคะ แต่ก็ต้องเอาออกนะคะ เพราะว่า ลูกอ๊อดยังเล็กอยู่นะคะ แต่ก็ต้องเสี่ยงที่จะเอาออก เพราะว่าถ้าเอาอยู่ ถ้าเอาไว้ในบ่ออนุบาลเนี่ย คงจะไม่รอดนะคะ เพราะว่าหนึ่งคือออกซิเจนมันก็น้อยนะคะ เราก็เลยมีความจำเป็นที่จะเอาออกก่อนเวลาที่เรากำหนดไว้นะคะ เพื่อเสี่ยงดูว่าถ้าออกแล้วไปลงบ่อดินแล้วรอดนะคะ ก็โอเคไปนะคะ แต่ถ้าเอาไว้บ่ออนุบาล ยังไงก็เอาไว้ไม่ได้นะคะ ก็ อาจจะตายในที่สุดนะคะ เราก็จะปล่อยเอ่อ น้ำออกมานะคะ พร้อมๆกับลูกอ๊อดนะคะ เราก็จะใช้ ผ้าเขียวนะคะ เอา รัดใส่กับท่อนะคะ แล้วก็ปล่อยออกมา ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆตักเอา ลูกอ๊อดนะคะ ที่ ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ใส่ลงไปในกะละมังเล็กๆอีกทีนึงนะคะ ตอนแรกถ้าเป็นขนาด เอ่อ แปดถึงเก้าวันเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะ คัดไซส์ก่อนลงบ่อดินได้นะคะ แต่พอวันนี้ก็คือมัน คัดไม่ได้แล้วนะคะ มันตัวเล็กเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่อยาก ไม่อยากจะ เอ่อ ทำหลายขั้นตอนนะคะ กลัวว่ามันจะตายก่อนนะคะ ก็เลย เอาออกมาแล้วก็เอาลงไปเลยนะคะ เพื่อป้องกันไว้นะคะ ของพี่น้องนะคะ เกษตรกร เอ่อ ท่านไหนนะคะ เป็นยังไงนะคะ ก็ รบกวนนะคะ คอมเมนต์ เอ่อ พูดคุยกันหน่อยนะคะ ตายเยอะไหมนะคะ หรือว่าแข็งแรง ดีอยู่นะคะ เอ่อ เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ เพราะว่า ทางเราก็ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ แล้วก็กลัวที่จะ เอ่อ ไม่รอด นะคะ ก็เลย ลองทำ ดูนะคะ ก็เลยเสี่ยง นะคะ เสี่ยงเอาออกจากบ่ออนุบาล นะคะ เกษตรกรรายใหม่นะคะ ที่เพิ่งเข้ามาดูแล้วก็ ท่านมีความสนใจในการเลี้ยงกบนะคะ ก็แนะนำว่าให้ท่าน ค่อยๆศึกษานะคะ ค่อยๆศึกษานะคะ หาความรู้เพิ่มเติมแล้วก็ ค่อยๆทำไปนะคะ เพราะว่าเรา ก็ เข้ามาดูใหม่นะคะ ก็สู้ๆนะคะ ทุกคนนะคะ หลังจากที่ เราเอาใส่ ลูกอ๊อดใส่กะละมังแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวก็จะพา นะคะ ทุกท่านไป เทในบ่อดินนะคะ ที่เราเตรียมไว้สัก สองบ่อนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู ลักษณะการเทลงบ่อดินนะคะ คือบางทีมันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่เราก็ต้องใส่ใจนะคะ เพื่อความ เอ่อ รอดนะคะ เปอร์เซ็นต์การรอดสูงนะคะ อันนี้เราก็จะใช้กระสอบนะคะ ในการปูลงน้ำก่อนนะคะ แล้วเราก็ จะใช้เนี่ยค่ะ แบบลักษณะแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะเทนะคะ ก็สังเกตได้ว่าลูกอ๊อดมันก็จะ ลอย อ่า บนกระสอบก่อนนะคะ แล้วเรา แล้วเราก็จะค่อยๆปล่อย นะคะ ปล่อยออกไปนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าเราจะเทลง บ่อเลยนะคะ ก็ได้นะคะ แต่ว่าบางที เอ่อ บ่อดินนะคะ พอเทลงแล้วก็น้ำกระแทกกับดินมันก็จะ เป็นฝุ่นใช่ไหมคะ เป็นฝุ่นขุ่นๆ แล้วมันก็สามารถที่จะทับถมลูกอ๊อดที่มันตัวเล็กๆได้นะคะ มันก็จะลดหลั่งเปอร์เซ็นต์การรอดไปอีก นะคะ เราก็เลย เอ่อ มีความจำเป็น นะคะ แล้วก็มันเป็นเทคนิคนะคะ ที่เราทำแบบนี้นะคะ ลูกอ๊อดก็จะสามารถที่จะ ลอยไปกระจายไปทั่วบ่อได้นะคะ อันนี้ก็เริ่มที่จะ ลอยกระจายไปทั่วบ่อแล้วนะคะ เราก็จะดูได้ว่า มากน้อยเพียงไหนนะคะ เยอะไหมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ